สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องม.แมว Channel ค่ะแล้วก็ เลิกงานมาก็มาเข้าครัวอีกคือเก่านะคะบ่ได้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดแต่แนวกินค่ะ ว่าสิพาไปเที่ยวฝนก็ตกค่ะพี่น้อง มันเฮ็ดกับข้าวปานนี้ก็ยังหาคู่บ่ได้อยู่นะคะ มื้อนี้ก็ได้ เมนูอีกเมนูหนึ่งนะคะแกงหน่อไม้ส้มค่ะพี่น้อง ก่อนพี่น้องสิไปเบิ่งวิธีแกงหน่อไม้ส้มนะคะ ก็ ฝากกดติดตามเลยเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ม.แมวแน่ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ค่ะพี่น้องปาไปเบิ่งกันเลยค่ะวิธีแกงหน่อไม้นะคะของม.แมวตะไคร้นะคะ เป็นเป็นไปได้ก็บ่อยากใส่ดอกค่ะผักอีนี่ พี่น้องรู้บ่คะนี่มันคือผักหยังคะ ผักอีตู่ค่ะ แต่ว่าแกงอันหน่อไม้ส้มขาดมันบ่ได้ก็เลยใส่ค่ะบ่มักค่ะ ไม่ชอบผักอีตู่ค่ะ แล้วก็มีหอมอยู่หน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้องก็สิเอาหอมใส่นำนะคะ ไปพี่น้องไปเบิ่งวิธีการแกงเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาหั่นตะไคร้ก่อนนะคะ หั่นเป็นแว่นบางๆก่อนนะคะ หั่นให้มันเป็นแว่นบางๆพอประมาณนะคะ กะว่าเราตำได้นะคะพี่น้องกะว่าเราตำแหลกนะคะ อย่าหั่นนิ้วมือเจ้าของลงนำนะคะพี่น้อง นิ้วมือเจ้าของ ขาดแล้วหาแทนบ่ได้นะคะ ค่อยๆหั่นค่ะพี่น้องอย่าฟ้าวค่ะ ตะไคร้เอาหัวเดียวก็พอนะคะหน่อไม้เราบ่ได้หลายนะคะ หั่นพอประมาณนะคะ ค่ะหลังจากหั่นตะไคร้แล้วบัดทีนี้เราก็เอาตะไคร้ลงโครกตำเลยนะคะ ตำใส่พริกนะคะพริกอย่าใส่หลายเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าหน่อไม้ส้มเรามันมันร้อนคอร้อนท้องค่ะใส่พริกสี่ห้าหน่วยก็พอนะคะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ตำให้ละเอียดนะคะให้ตะไคร้มุนๆไปแหลกๆไปเลยค่ะ พริก มันสิร้อนท้องนะคะเพราะว่าหน่อไม้เป็นหน่อไม้ดองค่ะถ้าเป็นหน่อไม้สดเราก็ยังว่าแกงใส่น้ำยะนางนั่นยะนางมันเป็นยาเย็นเนาะค่ะมันก็เลยสิได้ดับกันแต่ว่าอันนี้มันไม่มันไม่มีอะไรดับนะคะเราก็เลยต้องแบบว่าบ่ต้องเฮ็ดเผ็ดค่ะ ค่ะพอพริกเราแหลกแล้วนะคะพริกกับตะไคร้แหลกแล้วเราก็ ไอ้เตรียม หม้อเตรียมไฟเลยนะคะ หม้อเดือดแล้วก็เอาพริกลงนะคะพี่น้องพริกกับเอกับเอตะไคร้ที่เราตำละเอียดแล้วนะคะ เอาลงไปคั่วก่อนค่ะพี่น้อง ปล่อยให้มันเดือดนิดนึงค่ะ ปล่อยให้มันเดือดสักพักนะคะ มันก็สิมีกลิ่นหอมนะคะกลิ่นฉุนแหน่น้อยหนึ่ง พริกนะคะ กระเทียมเอตะไคร้นะคะ หลังจากเดือดแล้วเราเอาหมูลงไปรวนเลยค่ะพี่น้อง เอาหมูลงไปรวนให้มันสุก รวนหมูให้มันสุกก่อนนะคะพี่น้อง สูตรไผสูตรมันเด้อค่ะ สูตรอีฉันน่ะรวนหมูก่อนค่ะพี่น้อง เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหมูเราสิสุกค่ะ กะว่าหมูสุกแล้วนะคะพี่น้อง หมูสุกแล้วก็เตรียมน้ำมาไว้เติมค่ะพี่น้อง น้ำอย่าเอาหลายเด้อค่ะ เอาพอดีนะคะ กะเบิ่งกับหน่อไม้เรานะคะ หน่อไม้เราหลายบ่นะคะ อันนี้ใส่น้ำถ้วยหนึ่งนะคะ ใส่น้ำถ้วยหนึ่งทีนี้ก็เพิ่มไฟบัดนี้พี่น้อง เร่งไฟขึ้นจักหน่อยนะคะ ให้มันเดือดค่ะ ค่ะพอไฟเดือดแล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนึงนะคะ อย่าใส่หลายเด้อค่ะพี่น้องมันสิเค็มค่ะ มันสิกินบ่ได้นะคะ ใส่นิดนึงค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่หลายมันสิเค็มมันสิกินบ่ได้นะคะ เอาน้ำปลาแดกต้มลงไปหน่อยนึงอย่าใส่หลายเด้อค่ะพี่น้องปลาแดก ใส่ปลาแดกหลายมันสิเหม็นโหน่งค่ะ มันสิเหม็นคือขี้ไก่ปนวดค่ะ เพื่อนๆรู้จักขี้ไก่ปนวดไหมคะ นี่ค่ะน้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ ใส่นิดนึงค่ะ มันสิเหม็นนะคะ เพราะว่าหน่อไม้ส้มแกงใส่แต่ปลาแดกมันเหม็นค่ะพี่น้อง ตามนั้นเอ่อหลังจากนั้นก็เอาหน่อไม้ส้มลงนะคะพี่น้อง เอาหน่อไม้ส้มลง หน่อไม้ส้มงามงามค่ะพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะค่ะบ่ได้เฮ็ดหลายนะคะหน่อไม้ พอดีกินถ้วยหนึ่งพอดีเบิดนะคะ เอาหน่อไม้ส้มลงบัดทีนี้เราก็ปล่อยให้มันสุกก่อนนะคะพี่น้อง ให้หน่อไม้มันสุกก่อนสักพักหนึ่งนะคะ ประมาณห้านาทีนะคะ เพราะว่าไฟมันร้อนอยู่นะ ไฟมันร้อนแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ผงชูรสลงค่ะบัดนี้จักหน่อยนะคะ ใส่ชูรสลงนะคะ ใส่มากนัวมาก ใส่น้อยนัวน้อยนะคะ อันนี้คือผงชูรสนะคะ เติมผงชูรสลงค่ะ ก็ปล่อยทิ้งไว้จักหน่อยก่อนนะคะพี่น้อง หน่อไม้ส้มงามงามค่ะพี่น้อง หน่อไม้ส้มเพิ่นเอามาจากสระบุรีค่ะ มาแต่บ้านหมู่ค่ะ ไม่ได้เอามาเยอะนะคะ ขวดเดียวเอง ค่ะ หลังจากที่มันหน่อไม้สุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็มาใส่ผักอีตู่ต้นหอมที่เรา อั่น เด็ดไว้แล้วนะคะ ผักคุณตู่นี่นะคะจำเป็นต้องใส่ค่ะ ชื่อนี้ไม่ชอบนะคะ แต่ก็ต้องใส่ค่ะ บ่มักนะคะชื่อนี้แต่ว่าต้องใส่นะคะ ใส่ประกอบอาหารค่ะ ลวกมันลงไปเลยค่ะผักอีตู่ค่ะ นี่นะคะ หอมค่ะ หอมบ่คะพี่น้อง หอมฮอดบ้านบ่คะ มาเด้อค่ะพี่น้องถือถ้วยมาท่าตักเอาค่ะ แกงหน่อไม้ส้มค่ะ แกงหน่อไม้ส้มแซ่บแซ่บนะคะพี่น้อง แล้วเราปิดแก๊สเลยค่ะพี่น้องเปลืองแก๊สนะคะ ค่ะพี่น้อง วิธีแกงหน่อไม้ส้มก็ง่ายง่ายค่ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดยากหลายแนวนะคะ แบบอีสานบ้านเรานี่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดง่ายค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ
ค่ะพี่น้องแกงหน่อไม้ส้มใส่หมูก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แกงแบบง่ายๆนะคะ หน้าตานะคะเป็นแบบนี้ค่ะ บัดที่นี่ก็สิได้กินข้าวแล้วนะคะ พี่น้องมาเด้อค่ะ พี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ ตอนกินข้าวบ่ได้ถ่ายนะคะมื้อนี้จะไม่ถ่ายคลิปกินค่ะ ค่ะ พี่น้องครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อค่ะ ช่องมอแมว Channel นะคะ มื้ออื่นจักสิได้หยังกินพี่น้องเอ้ยคือหาให้แนวสิเฮ็ดกินกันยังอย่างออกจากครัวมานี่เหงื่อแตกบึ้นๆค่ะ ร้อนหลายนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ พี่น้อง ฝากติดตามในเด้อค่ะ ช่องมอแมว Channel นะคะ สวัสดีค่ะ